ที่สามไบรท์กับวิน หมวดคุณครับ
แจวมาแจวจ้ำจึก
คุณครับ ครับผม คุณว่าเดือนธันวาคม คมแค่ไหน คมมากมั้ง คมพอที่จะตัดใจผมที่มีให้คุณได้เปล่า
โอ๊ยประทับใจ
คุณครับ ครับผม คุณว่าผมอยากมีเงินเท่าไหร่สองพันผิดครับ แล้วเท่าไหร่ครับสามพันทำไมอ่ะ เพราะผมอยากสานสัมพันธ์กับคุณไง
เขามีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
คุณครับ ตาผมบ้าง ได้เลยครับ คุณลองยิ้มเห็นฟันสิ
Wow.
เฮ้ย ฟันคุณเป็น ฟันผมเป็นอะไร เป็นฟันแกน เป็นแฟนกัน
เห็นไหมฉันบอกแล้วเขาเป็นแฟนกัน
คุณครับ คริสต์มาสเนี้ยแต่งเป็นซันต้ากันไหมไม่เอาอ่ะ แล้วอยากแต่งอะไรอ่ะ แต่งงานกันไหม
แต่งเลยตัดชุดรอแล้ว
ดีมาก มันดีมากแม่ คุณมันร้าย ร้ายอะไร ออกจะน่ารัก ร้ายสุดทัก ร้ายสุดทัก รักสุดท้าย